คนที่รายได้ขึ้นขึ้นลงลงหาเงินเหนื่อยเป็นหนี้หมุนเงินไม่ทัน อยากจะออกจากวัฏจักรเดิมแต่ออกไม่ได้ คุณสามารถตัดวิธีการทิ้งทั้งหมดเลย ถ้าคุณคุมสิ่งเดียวได้คือคุมสิ่งที่อยู่ภายในคือ vibration คุณฟังคำนี้ไว้นะ Money is not just a number Money คือ energy Money คือพลังงาน ทุกอย่างในโลกนี้เมื่อ zoom in เข้าไปเยอะๆทั้งหมด มันคือคลื่น มันคือสิ่งที่เรียกว่า vibration ไฟดวงเนี้ยจริงๆแล้วมันติดดับ ห้าสิบ ครั้งใน หนึ่ง วินาที เราเรียกไฟนี้ว่าไฟ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์สายตาเรามองไม่เห็นตอนที่มันติดดับติดดับเราห้าสิบ ครั้งใน หนึ่ง วินาที ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นณเวลาตอนนี้มันคือคลื่นเงินที่คุณจับอยู่มันคือคลื่น เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ในโลกนี้จะไม่เข้ามาหาคุณเลย ถ้าคุณไม่ได้มี vibration ความถี่เดียวกับสิ่งนั้น เงินก้อนนี้จะไม่เข้ามาหาคุณเลย ถ้าคุณไม่ได้มี vibration แบบเดียวหรือความถี่เดียวกันกับสิ่งสิ่งนั้น คุณต้องสร้าง vibration ให้ match กับเงินในระดับที่คุณต้องการ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่ vibration ของคุณไปฟอร์มหรือไปดูดสิ่งนั้นมา คุณ form vibration บางอย่างเพื่อดึงลูกค้างี่เง่าเข้ามา คุณพยายามที่จะปิดการขายพอ vibration คุณร่วงคุณก็ร่วงด้วย คนทำธุรกิจทุกคนเคยเป็นหมดเงินไม่เข้า บางเดือนมันดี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 ท้ายปุ๊บ vibration ตกติ้วร่วง fuck the how ฮะช่างวิธีการไปก่อนแต่ให้คุณโฟกัสที่ vibration เพราะเมื่อ vibration คุณถึงสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมี inspire action เกิดขึ้น สัญญาณบางอย่างบอกว่า เฮ้ยทำแบบนี้สิ และคุณแค่ follow instinct หรือ follow สิ่งที่ inspire ให้เราทำทางนั้นแหละฮะ คือทางที่สั้นที่สุดแล้วสำคัญที่สุดทำให้ vibration คุณขึ้นคือการทำบุญครับ คุณจะต้องสร้าง vibration ของจิตเหลือเฟือ ทุกอย่างพร้อมให้กับทุกคนอ่ะสมมติคุณไปตามวัดมันจะมีตู้ใช่ไหมตู้ค่าน้ำค่าไฟ ตู้ลงทุนบูรณะศาลสงฆ์ลงทุนกองทุนการศึกษา คุณใส่ไปใส่ไปใส่ไป คุณพร้อมมาช่วยทุนการศึกษา คุณพร้อมมาช่วยบูรณะวัดจิตการให้ขยายพอขยายเสร็จปุ๊บ vibration ขึ้นนะมีทุกศาสนา มันคือกุศโลบายเพื่อให้คุณยกระดับ vibration ของคุณครับ